ผมเอาขนมไทยให้ชนเผ่าแอฟริกากินครั้งแรกในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนกวน แคบหมู มาดูกันว่าพวกเขาจะ react กับขนมไทยครั้งแรกยังไง จะชอบ จะเฉย หรือจะกินไม่ลง และมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษกลางคลิปด้วยนะครับ ก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate Sunflow Ava กับ Coach Nine เราไปดูกัน สิ่งที่เรามีคือกล้วยตากอบ ขนมไม้ ลูกอมรสทุเรียน มะขาม ทุเรียนกวน ปั้นขีบใส่ไก่กะละแมนางเล็ด แคบหมู ขนมสับปะรด แล้วพิเศษสุดๆ ที่ไม่มีใครเคยกินในโลกนี้นะครับ ยกเว้นทีมงาน My Mate Nate เพราะว่าเราทดสอบมาเป็น 6 เดือนคือ นี่คือขนม My Mate Nate ที่รสชาติเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้ออกแบบถุงหรือทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพวกเขาจะเป็นคนแรกในโลกที่ลองชิมและค่อยดูเรามีสองรสชาติด้วยนะครับ ดูว่าเขาชอบหรือไม่ชอบ แต่ก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate Sunflow Ava Coach Nine และทุกช่องในทีมงาน พร้อม ลุย อันนี้ควาจาเทเทควาจาเทเท This is fruit.
อย่าเพิ่งให้ดมดิให้กินเลย
เอาเออดูก่อนดูก่อน
พวกมึงแกล้งกูเกาหัว
ไม่ไหว
Can you try you first?
Yeah?
You can?
Yeah.
Is it good?
ดู
Good. Thai people like this so much.
ใช่ It's durian.
Durian.
โอเคนี่หัวหน้าชนเผ่าครับ
It's from a tree. You plant all that from the bush.
Tree.
อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ
เฮ้ย
ปวดหัวเหมือนกัน
No, yes, no.
โคคักว่า
What's that? Yes, no.
It's good.
That's good. เอ้ยหัวหน้าชอบ
พร้อมกันเลยนายพร้อมกันเลย
กูไม่เอากูไม่กล้า ไปคนอื่นเลย
เฮ้ยดิยิ้มชอบ
เออชอบชอบโอเคนี่นี่นี่โอเค
Kweso kumi tangai maone ya isho ye.
จะอร่อยดีไหม
Go go.
อ่านี่ ให้เขา ขายทันที No, you have to chew. ก็ไม่เอาก็ไม่เอาเขากินไม่ได้ อันนี้แหละของขาดที่แบบคนไทยต้องมีนะครับ นี่คือยาดมทานเจ้าคุณ โอเค
แล้วก็บ้ากูทุละ
อ่าฮะ
เสี่ยว
เต็มเต็มเต็ม
คนดำ
นี่
อ่าฮะอ่าฮะ
อามานาสุดาสมกู
เออเย็นเย็นถึงหัวเลย
กูดามา กว่า
อ่าฮะ
อีกิลาลากะ จากเทียแต่ว่าเลยอามาก็ไปตันนั่นอีบะมีอามาบะมีอากัดอาชดนักเวชุยชะเวอิงกิชุยจิ
ไม่ไหวไม่ไหว
ตากเวปาด
โอ้
เ
อ่
เลิก
No, ไม่เอา I'll have you smell it.
What he say?
Mpe.
Like give it to him. Yeah, เขาให้ได้ไหมบอล
ได้ครับ
โอเค เฮ้ย เฮ้ย แสดงว่าชอบเขาขอ หัวหน้าชนเผ่าขอ อันต่อไปที่จะวางจำหน่ายอีกไม่นานเลยครับ พันอย.ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่แค่ยังไม่ได้ผลิตซองทานก่อนเรามาแอฟริกา อันนี้คือรสชาติ sea salt นะครับ มันคือเค็มหวานโคตรอร่อย อ๋อนี่นะอ๋ออ๋อโคโค่
นี่มาkwako.
ชนเผ่าเขา approve ชนเผ่าเขาเรียกว่าอะไรอนุมัติ นี่
ไอชิโกโก้
ไอชิฮามันนะตะโกอีโกกบะกุกมานะ
เอาเยอะเหรอเขาขอนะเขาขอเลยนะ นี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไอ้เห็นไหมอร่อยของจริงไอ้นี่ชนมาด้วยนั่นแหละ
สวยก่อน
โอเค คนนี้แหละกินยากสุดคนนี้แหละกินยากสุด เนี่ยอ๋อเอาอีกเอาอีกเอาอีกชอบชอบ โอ้แน่ ของมันอร่อยจริงๆเลยบอกเลยเราทดสอบมาเป็น 6 เดือนกว่าจะได้รสชาตินี้ Yeah, these are my chips I sell in Thailand.
Really?
Yeah. It's better than Lay's.
From potato.
Yes, from potato. <laughs> เดี๋ยวก่อนผมมีข้อประกาศสุดพิเศษ เรากลับมาถึงประเทศไทยแล้วและดูครับทุกคนขนมมันเสร็จแล้ว โอ้โห มา มาและตอนนี้เราจะเปิด Pre-order ในราคาสุดพิเศษให้ 1,000 คนแรกที่สั่งซื้อก่อน จะได้สินค้าก่อนใครเลย ก่อนระวังจำหน่ายเป็นทางการนะครับทุกคน ถ้าว่าใครอยากจะลองสั่งซื้อ ติดต่อได้ที่ LINE @mysnaxx นะครับ หรือดูรายละเอียดใต้คลิป รีบสั่งซื้อและคุณจะได้ชิมก่อนใครนะครับ 1,000 คนเท่านั้น และดูว่ามันอร่อยเท่าที่ชนเผ่าแอฟริกาบอกหรือไม่ ต้องลองชิมกันเองนะครับ LINE @mysnaxx ปะเราไปดูเขาชอบขนมอื่นมากน้อยแค่ไหนกะละแมนะครับกะละแม
คาราเมล
กะละแม
คาราเม
Yeah.
อันเดียวกัน
นี่หน้าดูเหมือนไม่ค่อยชอบนะ
He said it does not taste very good.
Can you split it? Do half? กายไม่ชอบเนาะ
Does not taste.
What this?
It's like a caramel but เหนียวกว่า
แต่ว่าทำไมต้องเป็นกู ว้า ว้า ไม่ชอบ เออชิ้นนิดนึงชิ้นนิดนึง น่าไม่ชอบไม่ชอบ
เหมือนเทียนมั้งเขาหนีเลย
นี่ไม่กล้า ไม่กล้าไม่มีใครชอบกะละแมแม้แต่คนเดียวดู ทิ้งเลย
โยนไปนู่นเลย
อันต่อไปเราเอามาขำครับ
บางคนก็ชอบไม่ชอบนะ เพราะว่ามันเปรี้ยวครับอันเนี้ย บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะเพราะมันเปรี้ยว
Kwa juu una lamba tu unatema.
Muipe koko.
เออมุย
มุยเป้
เออมุยเปโกโก้
Muipe.
อ๋อยะ อันนี้เขาว่ามีในแอฟริกาแต่นี่คือที่มันทำไปแล้ว ได้เลย
Muipe.
ได้ไหม ที่นี่มีเยอะอยู่แล้ว
ไอ้เนี่ยกินทีชอบกินไอ้ชอบ
อันต่อไปถ้าใครดูคลิป 24 ชั่วโมงไปแล้ว อันนี้คือลูกอมรสชาติมิ้นท์นะครับ เดี๋ยวเราให้หัวหน้าชนเผาก่อน ให้หัวหน้าก่อน ให้หัวหน้าก่อน โอ้เคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย
โอ้ขึ้นหัวขึ้นหัว
เฮ้ยนี่ดิ
ชีสขึ้นหัว
เอาของหวานเลย
ไม่เอาไม่เอาโอเค
โอเคโอเค
โอเคเราเริ่มกับหัวหน้าชนเผ่าเลยครับ โอเค
That's spaghetti.
ขอกินนิดนึง
อันนี้โกโก้
อันนี้โกโก้ Is that good? Cocoa is good. อ่าฮ่าฮ่า
เอ้ย
Mama Coco.
เออ
เออ
โอเคเอ้ยเขาชอบเขาชอบ
รสชาติเฮี้ยมากเลยหาไม่แดกอ่ะ
เอ้ยชอบอันนี้ชนมัดคือชอบ
อันนี้ไม่ค่อยได้กล้ากิน
ใช่
The guy on our back, the other guy on our left.
Yep. เอ้ยนี่ชอบชอบอันต่อไปคือแคบหมูครับ แคบหมูไร้มันด้วย
Lupa. Kwa seme lupa.
Akwa seme.
Oke ya.
เฉย
It's not good.
No เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบแคบหมู เออ ดูหน้า This is pork. Fried pork.
ขออีก
คนนี้เอาอีก
Nguruwe yao.
Pig, pig. How do you say pig?
Nguruwe
Nguruwe.
Mataha.
Nguruwe.
Manako mataha.
นี่แหละ
Aha. Bama ko. Iye kuko manako ma.
กรอบในปาก
Kutu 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 kutu. Iye hako kuko manako mataha. Manako mataha. Okapo.
Akalangi manako ko apianeta
นี่เอาแคบหมูเพิ่ม Okay, start with the chief. Yes.
อาหมุดทั้งอาหมุด
เออตอนนั้นได้อยู่ เออไทยน้องเลย อุ้ย
Delicious in Hasabe, what do you say?
How do you say delicious? Tastes good?
Ukwa tete.
And if it's bad? ถ้าไม่ดี อัว
เออ
อัว เอออยากได้อีกเหรอ อยากได้เหรอ
เอ้ยนายเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ไปให้เอายื่นไปให้อีกเม็ด
สองคน
แล้วช่วยไอ้บ้าไม่เอ แล้วช่วยแต่มันกักมา
เออเอาอีกเอาอีกอันนั้นแน่ อันนั้นแน่
เดี๋ยวมึงเจอ
ตอนนี้เรามีชอบบ้างไม่ชอบบ้าง แต่เดี๋ยวเราทำไก่อีกที่หนึ่ง How do you say delicious?
Kwa tete.
ควาจะเทเทอันต่อไปคือ รสชาติของขนม My Mate Nate รสชาติที่ 2 อันแรกคือ sea salt แล้วนี่คือบาร์บีคิวนะครับบาร์บีคิวเขาน่าจะกินเยอะ เออ นี่แหละ นี่แหละ ของ My Mate Nate มันอร่อยจริงๆ นี่เห็นไหมทุกคนชอบสุด เขาเข้าคอนี่มากสุดเอาไปอีกได้ได้ได้เออ ให้ลูกกิน แน่เด็กมันชอบ ดีนี่นี่เห็นไหมนี่แหละ ขนม My Mate Nate มันอร่อยขนาดนั้นอันและอันนี้ไม่เซ็ตนะ อันนี้ก็ไม่เซ็ตนี่คือเขาชอบจริง
เดี๋ยวเราพูดภาษาเขาไม่ได้เลย
ใช่ เออนี่แหละเนี่ย Hold on 2 seconds เขาเอาให้หมดเลย นี่แย่งกันแย่งกันกิน โอ้โห ผมว่าเราจะต้องฝากสักซองถุงไว้ที่นี่ให้พวกเขากินเขาชอบขนาดนั้นเลย ดู นี่คือเขาขอถุงไปด้วย โอเค ลูกอมทุเรียน
Libaya yoa.
นี่เนาะ
Yeah.
เออ อันนั้นดี อันนั้นดี คือได้อยู่ได้อยู่ อันแน่ เฮ้ย เฮ้ย ชอบ ชอบเฮ้ย เขาขอเพิ่มด้วย
แซบแซบเขาบอกเมื่อกี้แซบแซบ
ชอบ
เขาขออีกเขาขออีก
เออเออ ติดฟัน ติดฟันแน่ๆ ติดฟัน ใช่ ติดฟันเลย เฮ้ยแต่คนนี้ชอบ คนนี้ชอบ
Kalitwa ko koko. Shakwa ni yako kalitwa ko mashakwa.
ชากวา
Kalitwa ko mashakwa.
ชากวา
Akana be mahama.
เออ
Be be koko.
เออ นี่นี่นี่ติดฟัน ติดฟันดูเลย เออชากวาชากวา
Shakwa
ชากวา
Shakwa.
คนนี้ชื่อชากวา อือหือ เอาอีกเอาอีกเอาอีก เออ ขออีกสองคนนี้ดูคนนี้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นึกว่าฝันนึกว่าฝันเมื่อกี้ นึกว่าฝัน
Baby.
เขาชอบ
Baby or not baby.
เนี่ย เนี่ยเอ้ยชอบ
Tashe.
เออชอบเนี่ย ชอบจริงชอบจริง
Aba mi okuku.
เออ
One ya hama.
Kwa teteba.
David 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 David.
Yeah, you bring it more, he say.
But that's rice.
Yes, it's rice.
This is very nice.
Sugar.
Sugar rice.
Yeah, you put sugar, everything.
เขาบอกว่าบ้านเราเนี่ย sugar everything
ถ้างั้น เราจะปิดคลิปตรงนี้ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตาม ถ้าว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate ช่อง SunflowAva Coach Nay และอย่าลืมลุ้นซื้ออีกไม่นานเราจะเปิดขาย คือขนมของ My Mate Nate Sea Salt กับบาร์บีคิวและตอนนี้เราจะฝากให้พวกเขาเพราะเขาขอ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ